สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับทาง Marvel เนี่ยก็ได้ขึ้น Hall H ในงาน San Diego Comic Con เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มีข่าวใหญ่มาประกาศให้กับทุกคนฟังหลายเรื่องมากๆเลยนะครับอ่ะพีคสุดเลยเนี่ยก็คงจะเป็นการกลับมาของโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ถูกไหมก็ต้องบอกเลยว่าชายคนนี้เนี่ย the แบกของจักรวาล MCU จริงๆนะครับผม MCU เนี่ยขาดเขาไปไม่ได้เลยนะครับ แล้วเขาก็กลับมาเป็นตัวร้ายอย่างด็อกเตอร์ดูมนั่นเอง ซึ่งเราก็ได้ทำคลิปเล่าถึงเรื่องนั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วถูกไหมล่ะครับ ทีนี้เองเนี่ยเราจะมาพูดถึง Avenger กันดีกว่าว่าหนัง Avenger นะตอนนี้มันอัปเดตไปยังไงอะไรยังไงกันบ้าง Avenger ภาค ห้า ในตอนแรกจะใช้ชื่อว่า Kang Dynasty แล้วก็นำไปสู่ Avenger ภาค หก อย่าง Secret War นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับผมหลังจากที่นักแสดงอย่างตัวของโจนาธานเมเจอร์ไปมีคดีความทำร้ายอดีตแฟนสาว ก็ทำให้ตัวของเขาเองเนี่ยถูกไล่ออกจากบทนี้นะครับผมถูกปลดออกจากการเป็น Kang the Conqueror ทำให้ Avenger ภาค ห้า ที่จะเป็น Kang Dynasty เนี่ยไม่สามารถไปต่อได้แล้วนะครับ ก็เลยต้องยกเลิกชื่อออกนั่นเองกลายเป็น Avenger ห้า เฉยๆ และทุกคนเนี่ยก็คิดว่าแล้ว Marvel อ่ะจะเอาเรื่องอะไรมาแทน จะเอา Avenger ปะทะ X-Men หรือเปล่า หรือว่าจะเอา World War Hulk หรือจะเอาเรื่องอะไรเนี่ยเดาไม่ถูกจริงๆ แต่ใน Avenger ภาค หก เนี่ยยังคงคอนเซ็ปต์เป็น Secret War อยู่เหมือนเดิมนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้เพิ่งประกาศออกมาว่า Avenger ภาค ห้า นั้นจะเป็นเรื่องราวของ Avenger Doomsday นะครับ ซึ่ง Doomsday ในที่นี้เนี่ยไม่ใช่วายร้าย Doomsday จากจักรวาล ดี ซี นะ แต่มันหมายถึง ด็อกเตอร์ Doom นั่นเอง และ ด็อกเตอร์ Doom เนี่ยเป็นใครครับ ด็อกเตอร์ Doom เนี่ยเป็นวายร้ายหลักของ Fantastic Four ที่บอกกันเลยว่าเป็นวายร้ายที่โด่งดังมากๆในโลกของคอมิกนะครับ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ได้รู้จักด็อกเตอร์ Doom มาแล้วถูกไหมผ่านในเรื่องราวของหนัง Fantastic Four ยุคก่อนก็คือยุคของ Fox นะครับผม แต่เนี้ยก็คือมาเป็นยุคของ MCU เลย เขาก็จะเอาตัวของโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์นี่แหละ มาเป็นตัวของด็อกเตอร์ Doom ซึ่งก็คาดว่าน่าจะมาเป็น variant ของโทนี่สตาร์คที่อยู่ในจักรวาลเดียวกับ Fantastic Four เนี่ยแหละครับ เป็นโทนี่สตาร์คเวอร์ชันที่เขากลายเป็นคนชั่ว ตรงนี้เองเนี่ยยังไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับผม แต่หนัง Fantastic Four เนี่ยก็มีรายละเอียดออกมาแล้วว่ามันจะชื่อ Fantastic Four First Step นะครับ มันก็จะกลายเป็นเหมือนไตรภาคเลยแหละ ก็คือ Fantastic Four เนี่ยจะเป็นเหมือนภาคแรก Avenger ห้า หรือว่า Avenger Doomsday นั้นจะเป็นภาค สอง แล้วก็ Avenger Secret War นั้นจะเป็นบทจบนั่นเองนะครับผม ซึ่งทั้งสองหนังเนี่ยมันก็จะ based on เรื่องราวของ Secret War ในคอมิกนั่นแหละ ในตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็น Secret War ของปี สองพันสิบห้า เพราะว่าปี สองพันสิบห้า เองอ่ะใน Secret War ในตอนนั้นก็มีด็อกเตอร์ Doom นี่แหละเป็นวายร้ายหลักนะครับ แต่ตัวของพี่น้องรุโซเองเนี่ยก็บอกว่าเขาจะทำเรื่องราวที่เขาแบบเคยดูมาในวัยเด็ก นั่นก็คือ Secret War ของปี หนึ่ง เก้าแปดสี่ ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นการผสมกันเนาะของ Secret War เวอร์ชัน Original เลยอะกับ Secret War เวอร์ชันปี สองพันสิบห้า ที่นับได้ว่าเป็นอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Marvel Comics ของ Comic Marvel ตั้งแต่มี Marvel Comics มาเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยตัวของโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ก็จะกลับมาเป็นด็อกเตอร์ดูมแต่เขาเนี่ยจะยังไม่ได้เป็นตัวร้ายหลักในหนัง Fantastic Four ภาคแรกนะครับก็คิดว่าน่าจะมาเป็นตัวร้ายหลักใน Avenger ภาค ห้า เลยนั่นแหละในส่วนของ Fantastic Four เองเนี่ยถามว่าตัวของเขาจะมีบทในนั้นไหมนะครับผมผมคิดว่าตัวของเขาเนี่ยน่าจะมีบทแน่นอนแต่อาจจะมีบทไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับผมก็คือโผล่มาแน่ๆแหละจะเยอะจะน้อยไม่รู้แต่โผล่มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมมันต้องมีบทมันต้องมาเกริ่นอะไรกันซะหน่อยอะไม่งั้นมันมันแบบมันแบบมันอาจจะห่างกันเกินไปจู่ๆมาโผล่ใน Avenger เลยมันคงแบบเฮ้ยรู้สึกแบบฉันไม่ได้รู้จักตัวละครนี้เท่าไหร่ถึงแม้ว่าหน้าตามันจะเหมือน Ironman ที่เรารู้จักกันดีก็ตามนะแต่มันก็แบบเออมันยังต้องการอะไรมากกว่านั้นให้เราแบบรู้จักตัวละครมากกว่านั้นถ้าเราจะเอาตัวละครนี้มาเป็นมหาวายร้ายที่ใหญ่ที่สุดใน Multiverse Saga อีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของ Marvel ซึ่งก็คิดว่าการเอาโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์กลับมาเนี่ยก็ทำให้ Avenger ภาคหกอ่ะมันอาจจะแบบยิ่งใหญ่ยิ่งกว่า Avenger Endgame ได้นะครับผมก็คือเริ่มต้นเฟสหนึ่ง สอง สามนะเฮียแกมาแบบโคตรฮีโร่เลยเดี๋ยวเฟสสี่ ห้า หกเนี่ยเฮียแกก็มาแบบร้ายสุดเลยนะครับผมซึ่งตัวของด็อกเตอร์ดูมในที่นี้เนี่ยจะมีบทบาทเป็นยังไงจะแตกต่างจาก comic มากขนาดไหนตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันก็คงได้แต่วิเคราะห์กันออกมาในตอนนี้แต่เอาเป็นว่าเนี่ยคือเรื่องราวทั้งหมดของ Avenger ที่ออกมาในตอนนี้และ Avenger นั้นจะเป็นเรื่องราวต่อจากทางฝั่งของ Fantastic Four นั่นเองนะครับแล้วก็จะมาถึง Avenger ห้า นำไปสู่ Avenger หก ตอนนี้ตารางโปรแกรมฉายเนี่ยนะครับผม Avenger ภาค ห้า เนี่ย Doomsday จะฉายในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบหก นะครับผมก็อีก สอง ปีนะครับแล้วก็ใน Avenger ภาคสุดท้ายเนี่ยอย่าง Secret War ก็จะฉายกันในเดือนพฤษภาปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับผมก็อีก หนึ่ง ปีถัดไปนั่นเองครับก็เหมือน Marvel เองก็อยากจะรีบให้จบเรื่องราว Multiverse เหมือนกันเพราะว่าในเฟส สี่ ห้า หก อ่ะเอาจริงๆหนังหลายๆเรื่องมันก็ไม่ได้ปังเท่าไหร่ครับผมไอ้จุดที่จะปังได้อ่ะก็คงต้องเป็น Avenger เนี่ยแหละแล้วมันก็คงต้องรีบปลุกกระแสแล้วก็ทำให้มันแบบตึบๆๆจบเลยแล้วเดี๋ยวค่อย reboot ใหม่กลายเป็น Mutant Saga ขึ้นมานะครับผมตรงนี้สิ่งที่เรารู้มานอกจากภาค ห้า ภาค หก นะแล้วก็วันฉายต่างๆที่ออกมาแล้วอ่ะ ในภาคต่อไปหลังจากจบเรื่องราวตรงนี้หลังจากจบที่โทนี่สตาร์กกลับมานู่นนี่นั่นมันก็จะเป็นเรื่องราวของ X-Men และเป็นเรื่องราวของ Mutant แล้วก็เป็นการ soft reboot จักรวาลไปด้วยนะครับเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงวันนี้ก็คงจะเป็นอัปเดตทั้งหมดของ Avengers ทั้งสองภาคแล้วคลิปนี้อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยเพราะว่าตื่นเต้นมากๆเพิ่งแบบดูไลฟ์สดจบนะครับผมแต่มันไม่ได้เป็นไลฟ์จากงาน San Diego Comic Con นะมันคือไลฟ์ของช่องฝรั่งที่เขามาไลฟ์แล้วก็อัปเดตเหตุการณ์เรื่อยๆว่าเฮ้ยในฮอลเนี่ยมันเกิดอะไรบ้างเพราะว่ามันไม่ได้มีไลฟ์สดจากแบบฮอลตรงๆเลยก็ต้องมารอดูว่าแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรอัปเดตใน Twitter นู่นนี่นั่นก็แบบกำลังตื่นเต้นกันอยู่เลยนะครับผมกับกระแสที่โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์นั้นจะกลับมารับบทเป็นด็อกเตอร์ดูมใน Avenger ภาค ห้า แล้วก็คิดว่ายังไงก็ต้องปรากฏตัวออกมาในหนัง Fantastic Four อย่างแน่นอนแหละแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะในงานนะครับเขามีคลิปตัวอย่างของ Fantastic Four ออกมาด้วยซึ่งไฮไลท์ของมันเนี่ยก็คือการปรากฏตัวออกมา ของกาแล็กตัสผู้เขมือบจักรวาล ตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่ากาแล็กตัสก็น่าจะมีส่วนกับ multiverse ด้วยเหมือนกันนะครับผมก็คืออาจจะทำให้เกิดช่องว่างอะไรหรือเปล่าอารมณ์เหมือนคล้ายๆกับในหนัง The Marvel เนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าโลกของ Fantastic Four เองเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่ามันไม่ใช่จักรวาลเดียวกับจักรวาลหลักแล้วมันจะเป็นจักรวาลในยุคแบบย้อนยุคไปยุค หกสิบ ที่เป็นแบบเมืองในอนาคตของในยุคโบราณนะก็คือเป็นเหมือนว่าเมืองที่คนโบราณเขาจินตนาการว่าเมืองในอนาคตจะเป็นยังไงก็จะเป็นแบบนั้น ก็จะมีดีไซน์ที่มันไม่ได้เหมือนกับโลกปัจจุบันแต่ก็จะมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเหมือนกัน ก็คือเป็นเหมือนว่าโลกอีกโลกหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาพัฒนาศิลปะเทคโนโลยีสถาปัตย์ไปอีกแนวทางหนึ่งเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันผมคิดว่าโลกนั้นเองเนี่ยก็น่าจะมีการเล่าว่าประวัติศาสตร์มันคงจะมีจุดที่ทำให้ทุกอย่างมันบิดเบือนออกไปจากจักรวาลหลักของ Marvel ที่เราได้เห็นมา แล้วก็เนื้อเรื่องของ Fantastic Four เองเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะนำไปสู่เรื่องราวของ Incursion ด้วยนะเพื่อที่จะทำให้ Multiverse ทุกอย่างเนี่ยล่มสลายลงนะครับผมไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้ามันไม่ล่มสลายลงเดี๋ยวมันจะเกิด Battle World ขึ้นมาไม่ได้นะครับผมก็คิดว่า The Void นั่นแหละน่าจะเป็นสถานที่ที่จะเกิด Battle World ขึ้นมา ตรงนี้พอมาดูในงานเนี้ยเราเข้าใจเลยว่าทำไมในหนัง Deadpool ภาคสามเนี่ยคาซันดราโนวาถึงต้องตายไม่ไม่ปล่อยให้แบบแผนการของเธอสำเร็จ หรือว่าไม่ได้อาจะเอาแบบตัวละครอะไรมาสานต่อมากเท่าไหร่ เรื่องราวของแคงอะไรต่างๆ ก็ไม่ได้ถูกพูดถึง เพราะว่ามันจะถูกกลบด้วยการกลับมาของโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์นั่นแหละ แต่อันนี้ผมก็มองเหมือนกันว่า Marvel เองเนี่ยก็ค่อนข้างจะพึ่งในตัวของโรเบิร์ตมากเลย ถ้าไม่มีโรเบิร์ตแล้วอ่ะจะไปต่อก็อาจจะยากก็อาจจำเป็นจะต้อง reboot จักรวาลใหม่เลย ผมก็คิดว่าเขาอ่ะวางแผนเอาไว้แบบนั้นเหมือนกันว่าจะเป็นแบบ soft reboot แต่เป็น soft reboot ที่ไม่ได้แบบ soft ขนาดนั้นอ่ะก็คือน่าจะ reboot ไปเยอะมากๆเลยเหมือนกันเหล่าฮีโร่เก่าๆเนี่ยพวก Ironman Captain America เดี๋ยวคงจะได้กลับมาต่อจากนี้แน่นอน แต่มันอาจจะต้องเว้นระยะช่วงหน่อยก็คือหลังจากจบเนี่ยอ่า Multiverse Saga ไป Mutant Saga ปุ๊บ แล้วหลังจาก Mutant Saga อาจจะค่อยมีการนำตัวละครอย่าง Captain America Ironman อะไรกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมอาจจะเริ่มจักรวาลใหม่เลยหานักแสดงคนใหม่อะไรมาเลย ยังไงก็ว่าไปนะครับผมและนี่ก็คืออัปเดตทั้งหมดของหนัง Avenger ทั้ง สอง ภาคในตอนนี้นั่นก็คือ Avenger Doomsday แล้วก็ Avenger Secret War นะครับผมหากใครกำลัง hype up อยู่เนี่ยก็ลองไปดูเหตุการณ์ Secret War ที่เกิดขึ้นใน comic ก่อนได้นะเราทำฉบับเต็มเอาไว้แล้วนะครับผมมันจะมี สอง part นั่นก็คือ หนึ่ง เลย Time Run Out แล้วก็ สอง เป็น Secret War เนี่ยแหละครับผมก็ลองไปดูกันได้นะครับ ยังไงในวันนี้กระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ